ทากิมิทาค่ะ
สวัสดีครับพัตุนิดมักเฮ็ดเด้อ
วันนี้เราจะพาไป
มื้อนี้ สิพาหลานไป เบิ่งเขาเจ้าตึกกระดุ้งกัน
แมนจ้ะ
<laughs> ไปเบิ่งเขาเจ้าตึกกระดุ้งอยู่พูนล่ะบ้านน้องจันไป
กันเลย ใกล้จะถึงยังปู่
เดี๋ยวก็ถึงแล้วเนี่ยไอ้บ้านน้องจันเนี่ยเดี๋ยวเราแวะไปก็ถึงแล้ว
หรอ
มาตึกกระเซาเพิ่นบ่นี่
ปู่หนูอยากยกเหมือนเขาจัง
โอ้อันนี้ ของไปของมันเลยเนี่ย
อันบ่เปิดดังก็บ่ฮู้จักกัน
กลับแล้วบอกเด้อ
ถ้ากันมาแต่ไสฮะ
มาจากโคกกลาง เรียนท้อง
เป็นสัง
วัดสบาย
มายกเลยนะจากเบื้องเล่นนี่
โอ้มาโซ่กล้องในการกล้องมาอีกแล้วโซ่เลยจะได้กล้องมา
เอ้ยอย่านั่นนะ เพิ่นตึกกระเซาเพิ่นบ่นี่ ยามใดมันถึกดี
จักบ่จักยาม
บ่ยามฝนตกให้ยามแดด
แดดป่านี่มักแดดมือมา
น้ำหลายมันแดดซะแล้วก็คือ
โอ้
เราสมัยเดี๋ยวบ่ฮู้จักปี46ไม่บ่ฮู้จัก
46พะนะ อยากว่าก็มั่นใจเลย
ตัวกลับ
วันที่หนึ่งมาแล้ว
ตัวกลับมาเลข
ย่านยางไงโควิด
แต่ยุคกัด
กลางนอนยังใส่โควิดนะ
ไปซื้อระบายานั่น
ไปซื้อระบายา
เมื่อวานนี่คนหลายหลาย
ก็ได้ที่19
ไปเจอสาวคุณบอก
ไปเจอสาวไปของวงได้ที่9ไปวัดความดัน
ปู่ทำไมย่าอ้อยรู้จักคนเยอะ
มาเบิ่งเขาเจ้าตึกกระดุ้ง
ปู่หนูอยากยกกระดุ้งเหมือนเขา
ก็ไปสิไปขอยกกับเขาสิไป <laughs> ลงไปเลยลงไปเนี่ย
ปู่เขาจะยกขึ้นแล้วน่ะ เขาจะยกขึ้นได้ไหมน่ะ
ได้ปลาไหมแค่นั้นแหละ ได้ไหมได้ไหม ตัวนี้เป็นท่อ ระบายน้ำ พาไปยังไงเท่า
รถลมครับ
ฮะ ขี้หันไปติ
ปู่ฝั่งนู้นน่ะเป็นน้ำอะไร
โอ้ยกว้างใหญ่ไพศาล หนองจัน ตอนนี้ก็เป็นหนองเก่าแก่ของ บ้านหนองจันผู้เฒ่าผู้แก่เขาจะว่า จักแมนบ่แมนเขาจะว่ามีหอดเงือกเป็นอย่างว่าเงือกวะ <laughs> สมัยก่อน เงือกมีหอดเงือกหอดแค่หอดหยังเขาจะว่า สมัยนี้มีแต่ว่าสมัยก่อนคำล่ำลือเขาจะว่ามาโอ้มองนี่ มีหอดพ่อค้า ลอตเตอรี่ ว่า เมื่อก่อนมันเป็นหนองเบิดบัดนี้มันมีโครงการชลประทานอย่างก็ น้ำประปามา เขาเจ้าก็เลย เฮ็ดถนนไปบ้านนาไส้ สมัยก่อนถนนนาไส้พูน แรกๆ เป็นสะพานข้ามอยู่มองนี่แหละสะพานไม้ไผ่ เป็นสะพานไม้ไผ่คว่ำ บัดนี้ก็มาพัฒนาไป สร้างเป็นถนนทางพูน ทางบุญละ ไปทางซ้ายต้องไปทางพุ่น บัดนี้ มาตัดอีกที่มาสร้างทางนี้บัดนี้ จากบ้านใหม่พัฒนา จากบ้านใหม่พัฒนาไปบ้านนาซ้ายออกโคกกอง บัดนี้ เฮ็ดทางนี้แล้วทางหลังที่น้ำท่วมบัดนี้ที่ทางหลังน้ำท่วมก็เลยโละเลยเป็น ได้เป็นเที่ยวทางพุ่นทางเดียว ทางบ้านใหม่พัฒนาบ้านโคกยาว เข้าบ้านนาทราย เดี๋ยว คลิปหน้าที่พาไปเบิ่งบ้านนาทรายว่า อดีตเรื่องลือบ้านนาทราย
อดีตเล่าลือ
มันเป็นยังไงพระเจ้าเผาบ้านเผาเมืองเผาบ้าน สมัยก่อนสมัย40-50 ปีที่แล้ว
เอาคำขวัญศรีวิไลดิ
ผู้เฒ่าแก่มหัศจรรย์วัดเวฬุวันเรืองชื่ออดีตเล่าลือบ้านนาสาย ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ เจอกันที่บ้านนะคะ พาไปจุดกระดุ้งเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็น
มาหอดเฮือนแล้ว มาถึงบ้านแล้ว มาหอดเฮือนแล้ว ไปเลาะบ้านน้องจันทร์มา
สำหรับวันนี้ก็ขอพอไว้เท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย